สาวแบ่งปลาตัวใหญ่ให้ลุง แต่ทำเอาอายหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่กำลังพูดถึงกัน และต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังหญิงสาวผู้มีน้ำใจรายหนึ่ง ได้นำปลามาให้คุณลุงที่ยืนอยู่ข้างทาง แต่ขณะที่กำลังจะนำปลาไปให้คุณลุงที่ถือกระสอบรออยู่ กลับกลายว่ากระสอบดันรั่วจนปลาทั้งสองตัวตกลงมาบนพื้นถนนอย่างไม่ตั้งใจ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ของหญิงสาวรายนี้ ที่ใจดีแบ่งปันปลาตัวใหญ่ให้กับคุณลุงได้ทาน แต่เมื่อคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ กลับกลายเป็นความฮาที่ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com